ปลาเยอะมากหวังว่าปลาคงจะไม่ตอดก้นนะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาจอดเติมน้ำมันกันนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันปักกี้ค่ะ เป็นปั๊มน้ำมันที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นสัญชาติเท็กซัสเลยนะคะ ซึ่งก็เคยมีคลิปปั๊มน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ แต่ละปั๊มแต่ละสาขานะคะ ก็จะมีหัวจ่ายน้ำมัน 80 ถึง 100 กว่าหัวจ่ายเลยนะคะ ที่นี่ก็เป็นสาขาหนึ่งที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ใหญ่ที่สุดนะคะ โดยเฉพาะ store ข้างในนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่วันนี้ก็คงไม่เข้าไปนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้า 50 นาทีค่ะ เราออกจากบ้านกันมาตั้งแต่ตีห้าสิบนาทีได้ค่ะ ขับรถกันประมาณ 40 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวอีกสักประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะถึง เกาะกาเวสตันนะคะ ที่เรากำลังจะไป มาถึงแล้วนะคะทุกคนตรงนี้นะคะเรียกว่าจาเมกาบีชนะคะ ซึ่งจาเมกาบีชนี่มันก็ จะกว้างมากนะคะ แต่จุดตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่เขามาตกปลากันค่ะ แต่ตอนนี้เรามาเช้ามากๆเลย เพราะว่า เรามีน้องหมานะคะ ไม่อยากจะรบกวนคนที่เขามาตกปลากันนะคะ เราก็เลยมาเช้าๆเพื่อที่จะให้น้องหมาเล่นให้เสร็จๆแล้วค่อยกลับนะคะ แล้วเดี๋ยวสายๆคงจะมีคนมาตกปลากันนะคะ ตรงนี้นะคะที่เขาใส่ เป็น เอ็นที่เขาไม่ใช้แล้วหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็เอามาใส่ไว้ในนี้ก็ใช้ได้อีกนะคะ ไม่ใช่ถังขยะนะคะ คืออันนี้ถ้า มันยังดีอยู่นะ เขาก็ใส่ไปในนี้คนที่มาทีหลังก็ใช้ได้ต่ออะไรเงี้ย คือเป็นการรีไซเคิลอะค่ะ ก้อยเอาห่วงยางมาด้วยค่ะ เอาห่วงยางมา2อัน โอ้ยดูนก สวัสดีค่ะทุกคน ก้อยค่ะ Koy Creates in Texas ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก้อยอยู่ที่เกาะกาเวสตันนะคะ เกาะกาเวสตันนี่ก็คืออยู่ทางตอนใต้ของรัฐเท็กซัสนะคะ เรามาเล่นน้ำทะเลกันแต่เช้าค่ะ แต่ว่าตรงจุดที่เราอยู่นี่นะคะ ไม่ใช่หาดซีวอลนะคะ เป็นหาดเล็กๆอะค่ะ ชื่อว่าจาเมกาบีชนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ด้านตะวันตกของเกาะนะคะ จะไกลสักหน่อย แต่ว่าที่เรามาตรงนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนนะคะ มันจะไม่มีทรายที่ขาวสะอาดเหมือนด้านทางซีวอลนะคะ แต่ว่า เราชอบที่มันเงียบสงบดีอะค่ะ ส่วนใหญ่จะมีพวก อุ้ยก็เห็นปลา ส่วนใหญ่จะมี เรือที่เขามาตกปลากันนะคะ ตรงนู้นนะคะ ก็จะมีเรือหาปลากันเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวสายๆก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงที่เราจอดรถตะกี้เขาจะมีที่ให้ทำปลาด้วยนะคะ บางคนเขาตกปลาได้ก็มาทำปลากันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ละที่ล้างปลาค่ะ เห็นรูตรงนี้ไหมคะ เป็นรูปูนะคะ ปูตัวเล็กๆก็เรียกอะไร ปูลมเหรอคะ เวลาเราเดินมาเขาก็จะหลบลงรูไป ปลาเยอะมากหวังว่าปลาคงจะไม่ตอดก้นนะคะ <laughs> ว้าย อ้อ <laughs> น้องหมาเข้ามาฉี่ น้องหมาเข้ามาฉี่ค่ะ น้องเขานะคะ So cute. คือตอนนี้มันเช้าอยู่นะคะ อากาศก็กำลังดีนะคะ ยังไม่ร้อนมากนะคะ มีเรือเล็กๆหาปลา อันนี้เป็นเรือแจวธรรมดานะคะ กาเวสตันนี่ก็เป็นเกาะที่ใกล้ที่สุดแล้วนะในเท็กซัส ในฮูสตันนะคะ จากฮูสตันก็ขับมาประมาณ1ชั่วโมงอะนะคะ อุ๊ย เป็นเรือถีบอะค่ะ เห็นไหมเขาถีบเอา อากาศดีมากเลยค่ะ เห็นบ้านเรือนแถวนี้มาตรงนี้อาจจะย้อนแสงนะมองไม่เห็นเนาะ บ้านเขาจะเป็นใต้ถุนสูงๆนะคะ เพราะว่ามันเกาะนี้มันต่ำมากเลยนะคะ น้ำก็จะท่วมบ่อยๆอะนะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ หน้าร้อนเนี่ยค่ะ ช่วงเฮอริเคนฝนตก ยิ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะคะ ช่วงเฮอริเคนนะคะ ฝนตกได้แทบทุกวันเลยอะค่ะ ช่วงเฮอริเคนของรัฐเท็กซัสนี่ก็จะเดือนกรกฎาถึงสิงหานะคะ ประมาณ 2-3 เดือนเนี้ยค่ะ เดี๋ยวกันยาตุลาก็จะเริ่มเย็นๆแล้วนะคะ ก็จะหมดหน้าร้อนอุ้ยปลากระโดดน่ะ <laughs> มิน่าละคนมาตกปลากันเยอะมากเลย มันมีปลาเยอะนะคะที่เนี่ย ดูดูดูโรนิน สนุกใหญ่เลยอ๋ออย่ากวนมามิลอยมาไกลแล้วโอ้ย How I can go there? I don't even know it take me this far from
Hey, give me, get the fuck over here. Can't do it. Taxi.
Taxi
Taxi.
ใช้น้องฮาร่าลากไปอ่ะ เวลาเดินตรงนี้นะคะ ต้องระวังนะคะ มันมีรูมีหลุมเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปเหยียบเอากุ้งเอาปู <laughs> มิน่าคนมาตกปูตกปลากันเยอะมากเลยค่ะแถวเนี้ย โอ้ปู <laughs> ปูมันไต่ข้ามขาก้อยอ่ะข้ามเท้าก้อยอ่ะ crab here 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 อู้อะไรไม่รู้ตัวปูแหละ <laughs> Let's go underneath. Not big like this, this big. ตัวประมาณเนี้ยนะคะ ไม่ใหญ่มาก <coughs> ปูค่ะมันไต่ข้ามเท้าก้อย Yeah, there's a lot of holes in the ground. เนี่ยในน้ำมันจะมีรูมีหลุมแบบลึกๆอะค่ะ น่าจะเป็นที่อยู่ของปูของกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีสัตว์เล็กๆเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นปลาก็จะมากินพวกสัตว์เล็กๆตามแถบเนี้ยนะคะ ทำให้มีปลาเยอะอะค่ะแถวเนี้ย มีหอยด้วยค่ะ ไม่รู้หอยอะไร อ้าว หอยเด้อุ้ย ตายป่ะนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่เขาบอกว่าคนเริ่มเยอะแล้วค่ะ คนเริ่มมาแล้วฝั่งนู้นมันเป็นทรายเยอะนะคะ น้องหมาก็จะขนทรายขึ้นรถกันเยอะ เราก็เลยไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปวิดีโอของกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ เราจะพาไปกินไปเที่ยวไปลุยที่ไหนในเท็กซัส อย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ